ก่อนอื่นนะครับหมอขอกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ชาวอำเภอเมืองชัยภูมิทุกท่านนะครับกราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดีนะครับ ต้องฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับวันนี้อากาศร้อนนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะครับอยู่ข้างหลังนะครับรบกวนมาให้กำลังใจหมอโอชิตนั่งข้างหน้าหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ถ้าได้เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับเชิญนะครับวันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า รู้สึกดีใจมากนะครับ ทบทวนอีกทีหนึ่งเนาะ เทศบาลเมืองชัยภูมิอยู่ไหนยกมือครับ รอบเมืองครับ หนองนาแซงครับ จีลอง หนองไผ่ บ้านค่าย บุงค้า บ้านเล่า โพนทอง กุดต้ม ห้วยบง ลาดใหญ่ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณนะครับ เข้ามานั่งข้างในก็น่าจะเห็นหน้ากันคักๆด้วยแม่ เอาหน่อยนึงนะ ขอโทษนะครับ วันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับว่า วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณงามๆคุณพ่อคุณแม่ชาวอำเภอเมืองทุกท่านนะครับที่วันนี้ มาฟังคำปราศัยของหมอโอชิตนะครับก็วันนี้ขอแนะนำตัวอีกทีนึงนะครับคุณหมอโอชิตเกียรติก้องชูชัยโอชิตเกียรติก้องชูชัยเบอร์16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 ครับ ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเบอร์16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 มาแล้วครับ วันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ เห็นคนเยอะๆดีใจนะครับคุณพ่อคุณแม่ วันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับว่า เวลาเราเห็นคนมาหา ทุกคนรัก ถึงแม้จะอากาศร้อนครับทุกคนมา วันนี้ต้องบอกว่ารู้สึกขอบพระคุณครับและรู้สึกปลาบปลื้มมากวันนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ยังคงรักคุณหมอโอชิตอยู่นะครับวันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าคุณพ่อคุณแม่เสียสละเวลานะครับ มาฟังปราศัยและการเปิดตัวคุณหมอโอชิตเกียรติก้องชูชัยวันนี้เป็นครั้งแรกในเขต เมืองชัยภูมินะครับต้องบอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับว่า 10 ปีที่ผ่านมาครับคุณพ่อคุณแม่ คุณหมอโอชิตได้มีโอกาสเป็นหมอ คุณหมอโอชิตได้มีโอกาสดูแลสุขภาพ ประชาชนคนเขตอำเภอเมืองมาตลอดระยะเวลา10 ปีครับคุณพ่อคุณแม่ ทุกครั้งครับทุกครั้งที่ได้มีโอกาสดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า และเหล่าเด็กๆทั้งหลายทุกคนครับ หมอโอชิตคิดเสมอว่า คุณพ่อคือคุณพ่อแท้ๆของหมอโอชิต คุณแม่คือคุณแม่แท้ๆของหมอโอชิต คุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า และเด็กๆทุกคนครับที่เกิดมาเปรียบเสมือนลูกของคุณหมอโอชิต ผมถามตัวเองนะครับ10 ปีที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสดูแลสุขภาพประชาชนคนเขตอำเภอเมืองชัยภูมิ แต่คนหนึ่งคนจะมีความสุขได้ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่วันนี้คนเราจะมีความสุขได้ ปากท้องครับ ปากท้องต้องมีกิน รายได้ในกระเป๋าต้องมี หนี้สินต้องค่อยๆลดลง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  ถามว่า10 ปีที่เป็นหมอเรามีโอกาสได้เพียงแค่ดูแลสุขภาพอย่างเดียว แต่ถ้าวันหนึ่งเราคิดว่า เราได้มีโอกาสดูแลตั้งแต่ปากท้อง รายได้ในกระเป๋าและหนี้สินรวมทั้งสุขภาพ มันคงเป็นสิ่งที่ลูกคนชัยภูมิลูกเจ้าพ่อพญาแลคนนี้น่าจะทำ วันนี้เลยต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ นี่คือเหตุผล ที่ทำให้หมอหนึ่งคน ก้าวเข้าสู่เวทีการเมืองหรือลงสมัครเป็นผู้แทนราษฎรเขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิวันนี้ เพราะเราอยากทำให้คุณพ่อคุณแม่ชาวอำเภอเมืองทุกท่าน มีความสุข ปากท้องมีกิน รายได้ในกระเป๋าเต็ม หนี้สินหมดไปสุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่านี่คือเหตุผลสำคัญ ทำให้คุณหมอคนนี้เดินเข้าสู่เวทีการเมือง อยากจะฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ครับ นโยบายการเมืองของแต่ละพรรค ดีทุกพรรคครับ วันนี้คุณพ่อคุณแม่จะได้เห็นว่า นโยบายการเมืองของพรรคภูมิใจไทยเป็นอย่างไร ผมเชื่อมั่นว่านโยบายการเมืองของพรรคภูมิใจไทย จะทำให้ชีวิตคนชัยภูมิ จะทำให้ชีวิตคนอำเภอเมืองชัยภูมิ มีความสุข โดยเฉพาะชาวรากหญ้าหรือชาวบ้านเหมือนพวกเราทุกคน มีอาชีพที่ดีขึ้น มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น มีหนี้สินที่ลดลงครับ วันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่เลยว่า หมอโอชิต เป็นตัวแทนของตระกูลเกียรติก้องชูชัย ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ชาวอำเภอเมืองทุกท่านครับ4 ปีที่แล้ว คนอำเภอเมืองชัยภูมิเคยให้เราได้มีโอกาสเป็นผู้แทน14 วัน แต่ว่าปัญหาทางการเมืองครับ โดนใบเหลือง โดนใบแดง ทำให้เราไม่สามารถเป็นผู้แทนได้เต็มเวลา4 ปี ไม่เป็นไรครับคุณพ่อคุณแม่ การลงเลือกตั้งก็เหมือนนักกีฬา1 คน วันนี้เราแพ้ เรารู้ตัว แต่เราพร้อมแล้วครับ4 ปีที่ผ่านมาเราตระกูลเกียรติก้องชูชัยกลับไปฟิตซ้อมร่างกายมาใหม่ พร้อมลงแข่งขัน พร้อมที่จะเป็นตัวแทนคุณพ่อคุณแม่ชาวอำเภอเมืองชัยภูมิอีกครั้งหนึ่งครับ ผมต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า วันนี้ ตระกูลเกียรติก้องชูชัยขอโอกาสจากคุณพ่อคุณแม่ชาวอำเภอเมืองอีกครั้งหนึ่งครับ ขอโอกาส ให้ตระกูลเกียรติก้องชูชัยขอโอกาสให้ คุณหมอ รุ่นใหม่ ได้มีโอกาสทำงานเพื่อสังคมเปลี่ยนแปลงเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น และสร้างสิ่งดีๆให้กับคนชัยภูมิครับ วันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับว่า เรา พร้อมแล้วครับ ตระกูลเกียรติก้องชูชัยพร้อมทุกคนในครอบครัวพี่ชายตัวกับผมเองคุณพ่อคุณแม่ พร้อมที่จะกลับมาทำงานให้คุณพ่อคุณแม่ชาวอำเภอเมืองชัยภูมิมีความสุข เขาบอกว่า วันนี้ ถ้าเราทำงานหนัก ต้องไม่ท้อ แต่วันนี้เราทำงานหนักเพื่อชัยชนะครับ ถึงแม้เราจะเหนื่อย แต่เราจะสู้ ถึงแม้เราจะเหนื่อย แต่เราจะทำให้คนอำเภอเมืองชัยภูมิดีขึ้นครับผม วันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ครับ ผมจำคำคนคนหนึ่งสอนผมไว้ว่า คุณพ่อผมบอกผมว่า ลูกเอ้ย ตระกูลเกียรติก้องชูชัยมีลูกชายทั้งหมด6 คน ถ้าวันหนึ่ง เราโตขึ้น เราอย่าลืมพระคุณแผ่นดินเกิด เราอย่าลืมพระคุณเจ้าพ่อพญาแล เราอย่าลืมพระคุณคนอำเภอเมือง ที่ทำให้วันนี้เกียรติก้องชูชัยมีวันนี้ได้ บอกคุณพ่อคุณแม่ครับ ผมอยากทำให้ ครอบครัวคนอำเภอเมืองชัยภูมิของเรามีความสุข ขอโอกาสหมอโอชิต เกียรติก้องชูชัยเบอร์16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 เป็นผู้แทนสักครั้งได้ไหมครับ วันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ครับ ผมอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า ผมขอกราบแผ่นดินเกิด จังหวัดชัยภูมิต่อหน้าท่านเจ้าพ่อพญาแลที่ทำให้วันนี้หมอโอชิตมีวันนี้ ที่ทำให้วันนี้หมอโอชิตมีการมีงานที่ดี ผมจะไม่ลืมบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ทุกคนครับที่ไปอุดหนุนร้านยาเจริญฟาร์มาซีและทำให้ผมมีวันนี้ผมขอกราบพระคุณครับ ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ครับ วันนี้สิ่งที่พูด มันออกมาจากใจครับเพราะวันนี้ ตระกูลเกียรติก้องชูชัยถูกคนอื่นเขาดูถูกมาเยอะ ผมจะแสดงความสามารถว่า4 ปีข้างหน้าชัยภูมิจะดีขึ้นขอโอกาสหมอโอชิตเบอร์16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 เป็นผู้แทนได้ไหมครับ ได้ขอบพระคุณครับ สุดท้ายนะครับ มีคำพูดสุดท้ายขอฝากไว้ เขาบอกว่า ถ้าอยากฉีดยาให้ไปหาหมอแต่ถ้าอยากได้สอสอกาหมอโอชิตเบอร์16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 ครับ
เป็นไดครับคำเว้า พ่อสิเป็นผู้แทนได้บ่ครับ แห้งแห้ง คำว่าได้หมอโอชิตเบอร์ใดครับ แห้งแห้งเบอร์ ตบมือให้กับตัวเองนะครับขอบคุณหลายๆนี่คือบุคคลที่บ่ลืมแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน เซ็ดน้ำตาซะย่ายบ่เป็นหยังดอก ความรู้สึกความอึดอั้นตันใจ ของผู้ที่เป็นแพทย์มา10 กว่าปี ยังบ่เพียงพอพี่น้อง อยากเบิ่งแง่งให้พ่อแม่พี่น้อง14 ตำบล ในเขตอำเภอเมือง ขอเวลา นะครับ3 กรกฎาคม เบอร์16ให้พ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาเบิง เพราะอ้ายเพิ่นคือนายกบรรยงสร้างบ้านแปลงเมือง สองสมัยที่พ่อแม่พี่น้องในเขตอำเภอเมืองให้โอกาสเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้บ้านให้เมือง บัดนี้หากได้ผู้มีชื่อว่านายแพทย์โอชิต เกียรติก้องชูชัยมาเป็นสสอีกผู้หนึ่งถามว่างบประมาณต่างๆส่วนกลาง นะครับตามแนวทางนโยบายหางบประมาณลงมาซอยกันซอยอายในเขตเทศบาล เมืองชัยภูมิครับบ่แน่บ่โดนจนเกินไปอาจสิกลายเป็นนครชัยภูมิ นะครับ ฉะนั้นฝากไว้สำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ให้นายแพทย์เว้าอีกจักหน่อยหนึ่งครับ
วันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ มีคนคนหนึ่งครับ อยู่ร่วมกับผมมา8 ปี เขาอยากจะมีอะไรพูดกับคุณพ่อคุณแม่ผมขอเชิญภรรยาผมครับแพทย์หญิงอุศนีเกียรติก้องชูชัยครับ
รับดอกไม้แป๊บนึง
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวชัยภูมินะคะกราบสวัสดีพ่อแม่ทุกๆคนนะคะที่วันนี้ พ่อแม่อุตส่าห์ทนร้อนทนแดดนะคะมาให้กำลังใจคุณหมอโอชิตคนนี้นะคะ ก็ ยังไม่เคยเจอกับคุณพ่อคุณแม่ตรงๆเลยนะคะวันนี้ก็ขอแนะนำตัวอีกทีนึง ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณค่ะแม่จ๋าสวัสดีจ้า
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
แม่สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับแม่
ขอบคุณนะจ๊ะแม่แม่